โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA Online 4 กันอีกแล้ว นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ จะมารีวิวเป็น Serge นาบรีละกันนะครับผมปี E21 นะครับผมก็เป็นบวก8นะครับเดี๋ยวมาให้ดู stat มันก่อนสักนิดนี่นะครับเป็นปีนี้นะครับ E21 นะครับเป็นบวก8นะครับผมอยู่ใน full ทีมชาติไม่ใช่ดิ full team อาร์เซนอลนะครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าล็อกเกอร์สักนิดนึงนะครับผมว่า หน้าตาของมันเป็นอย่างไรนะครับผมนี่นะครับ อยู่ full อาร์เซนอลก็แบบร้อยพลัง120เลยนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไป รู้จักแบบพาไปดูประวัติมันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ สักเล็กน้อยเดี๋ยวไปพาไปดูประวัติมันแบบไวๆเลยนะครับผมโอเคครับผมไป แซชดาวิดนาบรีนะครับผมก็คือเป็นเกิดเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ ปี 1995 นะครับ เป็นนักฟุตบอลชาวเยอรมัน ปัจจุบันเล่นให้กับปีกนะครับ เล่นปีกให้กับทีมชาติบาเยิร์นไม่ทุย เล่นปีกให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในบุนเดสลีกานะครับ และเล่นปีกให้กับทีมชาติเยอรมันนะครับผม นาบรีนะครับเริ่มต้นอาชีพในอังกฤษนะครับกับอาร์เซนอลนะครับผมได้ลงเล่นให้กับ อาร์เซนอลนะครับครั้งแรกในเดือนกันยายนนะครับปี 2012 นะครับผม แล้วก็ถูกปล่อยให้ยืมตัวนะครับไปให้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับผม ก่อนที่จะย้ายกลับไปเล่นในเยอรมันนะครับผมกับวอร์เดอร์เบรเมนนะครับในปี 2016 นะครับต่อมาปี 2017 นะครับเขาก็ได้เซ็นสัญญากับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมแล้วก็ถูกปล่อยให้ยืมตัวนะครับปล่อยให้ฮอฟเฟนไฮม์นะครับยืมตัวไปในปี 2017 ถึง 2018 นะครับผม และในปี 2018 ถึง 2019 นะครับเขาก็ได้กลับมาเล่นให้บาเยิร์นมิวนิกอย่างเต็มตัวนะครับ และช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกนะครับคว้าแชมป์บุนเดสลีกานะครับผมและเขาก็ได้รับ รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับผมสำหรับฤดูกาลนั้นด้วย นะครับผม โอเค ประวัตินาบี้ก็ไปคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมพูดลิ้นพันมากเลยนะมันดึกอะไรไงไม่รู้เป็นไร พอดึกผมพูดลิ้นพันตลอดนะครับผม ก็คือแบบเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็ได้ไปโดนบาเยิร์นซื้อตัวกลับไปนั่นแหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวพาไปดูค่าพลังกันก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนาบรีนี่คือแบบ ไม่ใช่คนเยอรมันแท้ๆนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าคนประเทศไหนนะครับ แต่ไม่ใช่คนเยอรมันแท้ๆนะครับ มีคนบอกมานะ โอเค เดี๋ยวมาดูค่าพลังนะครับ ใน full team อาร์เซนอลก็เป็นยืนปีกขวาก็เป็น120นะครับผมยืน R R R W นะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดู แต่ที่เด่นๆเลยนะครับผมก็คือมี ความเร็ว speed ต้นนะครับผมจบสกอร์พลังการยิงพลังการยิงนี่เด่นมาเลยนะครับ128นะครับผมยิงไกล120นะครับยิงตำแหน่ง122นะครับผม เปิดบอลนี้122นะครับผมแล้วก็ควบคุมบอล124สมดุล126นะครับผมก็แค่นี้ที่แดงๆนะครับ มาดูพลังปีกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับยืนปีกก็ เดี๋ยวมาดูนิสัยที่มีอยู่นะครับผมก็ เป็นนิสัยที่มีชื่อว่า Flair นะครับผมก็คือชอบเล่นลูกทักษะนะครับผม แล้วก็มีเป็น Speed Dribbler นะครับผมก็คือเลี้ยงบอลได้รวดเร็วนะครับผมแล้วก็มี Technical Dribbler นะครับผมก็คือเลี้ยงบอลหนี 1-1 ได้ดีนะครับผม แล้วผมก็ใส่นิสัยไปให้นะครับก็คือเปิดบอลนั่นแหละนิสัยเปิดบอลนะครับผม แล้วก็แบบเพิ่มประสิทธิภาพการส่งบอลอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคเนี่ย stat ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมให้ดูไป นะครับผมราคาก็ประมาณหมื่นต้นๆ18,000หมื่นเอ้ยหมื่นปลายๆดีครับ นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าเปิดบอลไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นาบรีเนี่ยมันเด่นเรื่องยิงนะครับเรื่องยิงเรื่องส่งเรื่องวิ่งหนีอะไรประมาณเนี้ย นะครับผมแต่ถ้าเอาไปเปิดบอลนี่ผมแนะนำปีแลนนะครับ โอ้โหถ้าเป็น full อาร์เซนอลนะโคตรแนะนำเลยปีแลนนะครับ เปิดบอลสุดนะครับเปิดมันยิงโค้งดีอะนะมันเปิดบอลแบบตรงหัวเลยอะ เปิดบอลนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง เปิดบอล124นะครับผมอยู่ใน full อาร์เซนอลนะ นาบรี122นะครับแต่122นี่ไม่รู้สึกเหมือนเปิด122เลยนะผมบอกตรง ก็คือแบบเปิดไม่ค่อยดีอะเอาจริงๆนะครับผมเปิดบอลไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าเอาเปิดบอลเน้นแบบปีแลสดีกว่าแต่ปีแลสมันยิงไม่ค่อยดีนะครับปีนี้นะ ปีแลสปีนี้ยิงไม่ดีนะครับผมแล้วก็ ส่งก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่นาบรีมันยิงดีส่งดีนะครับแต่เรื่องเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม เหมือนอยู่ปีกขวาใช่ไหมลากเข้ามายิงได้เลยอะปีนาบี้นะครับปีแลนไม่ได้นะ ปีแลนแม่งยิงยากมากเลยโอ้โหยิงโคตรเบานาบี้มันยิงแรงยิงไกลได้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยมันรีวิวยากนะนาบี้เดี๋ยวผมพาไปเล่นให้ดูแล้วกัน ต่างอย่างที่ผมบอกนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเล่นให้ดูในแรงเลยนะครับสักตาหนึ่ง นะครับผมโอเค โอเคครับผมเข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอยู่กันในแรงนะครับผม ก็คือมันผมแบบ มันรีวิวยากนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังแล้วกันนะครับผมก็คือ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับว่ามันเปิดบอลไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ถ้าจะเอามาเปิดบอลแบบโกงๆอะผมแนะนำปีแลนมากกว่านะครับผม
นี่ครับความฉลาดชัดเจนนะครับว่าเป็นลูกเต็มมุมแน่นอนครับ
นาบรีมันเปิดบอลไม่ค่อยโกงนะครับผมเปิดบอลแบบปกตินะครับ แล้วก็ ข้อนี้ก็คือวิ่งเร็วนะครับยิงแรงยิงไกล ล้ำแล้วพวกโอเค
เป็นเกมที่สุดยอดจริงๆครับ
วิ่งเร็วยิงแรงยิงไกลดีนะครับผม
ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับผู้ตัดสิน็ยกธงแล้วครับ
ก ไม่แข็งด้วยนะบาง ไม่ค่อยจะ
โซคราติ
แนะนำถ้าเป็นปีกในเปิดบอลก็คืออย่างที่บอกนะครับ
มาติเยอเดบูชี
อะไรอะ <laughs> ปีเลสไอ้เหี้ยกูมึนละนี่ผมอัดก็ตี
มาติเยอเดบูชี
2 กว่าละไอ้เหี้ย ไม่รู้จะทำอะไรไงก็มารีวิวนาบรีแล้วกัน
จินาบรี
นี่นะครับ ดูมันไวนะครับผมเล่นทงเล่นท่าอะไรได้ด้วย เพราะว่า skill มัน6ดาวเลยนะครับผมบวก 8
บอลแจกขึ้นไปครับ ต้อง
โอเค
หน้าฝั่งตรงข้ามนะครับ
โอ้โห โดดปะเนี่ย ยังก่อนน้อง
จุดนี้โซคราติสเข้าสกัดหนักจริงๆครับ
โอเค ผมพยายามปั้นนาบี้แล้วกันตอนนี้พยายามปั้นให้มันยิงนะ แต่ก็ให้มันแบบ อยู่ในตำแหน่งปีนั่นแหละเดี๋ยวให้มันลองเปิดดูนะครับ
จินาบรี
แต่ผมจากที่ลองมานะปีแรดเปิดดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะมากเลย
โอ้โหดูทักษะของเขาครับ
นี่นะครับเปิดโอ้โหอะไรเนี่ย
เลอะตาเลยครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงเปิดหรือมึงส่งเลียดเนี่ย เปิดเบาเบา โอเค ลองดู โอเค กองหลังเราแน่นอยู่ ตัวอะไรนะลาสัน โดนแล้วผม
และลูกนี้ยิงเลยครับ
โอ้โหว่าละ
อันนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
กูว่าแล้วโดนเฉย โอเค โอเคครับผมมา เอ้า อะไรนักหนาวะเนี่ย มา พยายามปั้น อันนี้ไม่เล่นแบบไม่เล่นเอาโหดนะ
เวนรูนี่
ผมแบบจะมารีวิวนาบรีเฉยๆ
บาสเตียนชวายสไตเกอร์
แต่แบบผมไม่รู้จะตัดยังไงนาบรี้มันไม่ค่อยได้ยิงนะครับผม
จอห์นสโกลส์
มันเป็นเน้นเปิดบอลมากกว่า ไม่รู้จะตัดไฮไลท์ยังไงก็แบบ
โอ้เล่นบอลส่งต่อบอลกันอย่างนี้
เอามาเล่นเลยละกัน มาเล่นให้ดูเลย
ฝั่งก็แต่ยืนงงครับ
นะครับแบบปั้นนาบรี้เลยอะนะครับผมโอเค
ต้องเตรียมชิงบอลเลยครับตอนนี้ ดูทุ่มครับ
โอ้โห โดนยิงเฉยเม็ดหนึ่ง มา
โอซิล
ผมยิงกลับได้อยู่ นาบรี้นี่วิ่งไวนะครับ วิ่งไว128อะ โอเวอร์มาก็แบบไวนะ ผมอยากให้โอเวอร์มาขึ้นบวก5มากเลย ตอนนี้บวก4อยู่ หาอะไรไม่ได้เลย ไม่ใช่หาอะไรไม่ <laughs> หาตังค์ไม่ได้นะครับผม ยิงไกลไป โอ้โห นาบรี้ลืมบอกนะครับ มันยิงเท้าซ้ายได้ด้วยนะ นาบรี้ยิงเท้าซ้ายได้นะครับผม ซ้ายได้ขวาได้นะครับผม แต่ปีนี้ซ้ายมันแค่4นะครับ แต่ซ้ายได้แน่นอนผมรับประกันนะครับผมนอกกรอบนะ ลูกนอกกรอบซ้ายได้นะครับ ลูกในกรอบนี่ไม่ต้องถามถึงอยู่แล้วนะครับ
กาเอลคลิชี
โอเค โอ้โห
แล้วตัวเชราปิโก้เข้าสกัดหนักเลยครับ
โอเค ไม่เหลือแล้วแหละเพื่อน ไม่เหลือแล้วแหละเพื่อน โอ้โห เหลืออีก โอ้โห อะไรวะ มา ผมให้นาม ผมปั้นนาบรี้ ให้นาบรี้เปิดบอลรัวๆ โอ้โห ยิงเลยละกัน โอ้โห
มีลุ้นอยู่นะครับ
ผมพยายามเอาตัวยิงไกลมาแล้วนะเปอร์ตีไม่ค่อยเท่าไหร่
บอลคืนก่อน
เปอร์ตีแม่งยิงเท้าซ้ายด้วยไง มันยิงไกลยาก
มาติเยอร์เดบูชี
ผมไม่ค่อยชอบตัวเล่นเท้าซ้าย เท้าขวา ถ้าไม่สองเท้านี่ผมเลือกเท้าขวาดีกว่านะ
จอห์นสโกลส์
แต่ตัวอาร์เซนอลไม่ค่อยมีอะ ตัวยิงไกลส่วนใหญ่เท้าซ้ายหมดเลยนะครับ ชาก้าอะไรพวกนั้น โอเค อองลีมาก่อน
เธียรี่อองรี
คิดว่ายังไงลูกนี้ คิดโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งหม่ง มันสกัดทันอีกเหรอวะ
เวนรูนี่
โอเค เฮ้ย
เดบูชี
นาบรีไปไหนวะ ส่งได้ปะองลี โอเคได้อยู่ โอ้โห โอเคได้เรา
จังหวะนี้เข้าสกัดหนักนะครับ
นะครับตอนนี้ที่ผมอ่านจูก็คือแบบ
การเล่นแบบ
ลิเวอร์พูลกับเชลซีก็คือช
แฟร์ครับ บอลนะครับลูกออกข้างิ
งคาราบาวคัพกันอยู่นะ
บอลถึงหน้าไปได้ดีครับ
ตอนนี้ถึงจุดโทษแล้ว ยังไม่จบ
สโกลส์
นะครับ ผมไม่เสมอในเวลา ไม่
เบคแฮม
จบในเวลานะครับ โอ้โห กดผิด โอเคมาเริ่มครึ่งหลังกันดีกว่าครับผม มา ผมว่าแบบ
เดบูซี่
ถ้ายิงจุดโทษนะแบบเชลซีมีโอกาสชนะนะเนี่ยมีโอกาสได้แชมป์นะเนี่ย เพราะว่าจุดโทษนะครับผมโอ้โหเชลซีแม่งยิงบ่อยแล้วไง แต่ลิเวอร์พูลแม่งก็คมตัวคมๆมันเยอะ
จอห์นสโกลส์
ซาร่า มาเน่อย่างเงี้ย โอ้โหตัวคมๆเยอะนะครับผมกูโดนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ทำได้เยี่ยมครับบอลไปได้สวยเลย
ยังก่อนน้อง เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ใจเย็นดิ
ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
โอ้โหกูยิงกลับไม่ได้เนี่ยอะไรวะเนี่ยมา <coughs> ยิงกลับไม่ได้นะครับถ้าผมได้เล่นโอซิลบวก8นี่น่าจะสุดอยู่นะ
โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว
เห็นมีคนมีแล้วนะโอซิลบวก 8เห็นพี่เต๋าล่าสุดเปิดได้โอซิลนะ
ผู้จะไปถึงยกธงครุฑขึ้นมาแบบมั่นใจแล้วนะครับ
FTR บวก 8 แสนกว่าล้านนะที่เอาตังค์ไหนไปซื้อ
เสียงก็เป่าครับเป็นตัวล้ำหน้าแล้ว
สภาพอองลีกูยังไม่มีตังค์ซื้อเลยอองลีไอคอน ไปนาบรี ลืมไปแล้วไอ้เหี้ยมาปั้นนาบรีไปเปิดบอลหน่อย มันพอเปิดได้นะครับ
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
เห็นไหม พอเปิดได้แต่แบบ เปิดไม่โค้งนะครับผม เปิดไม่ตรงหัวพูดง่าย
มากเลยนะครับจังหวะนี้นะครับ ข้ามครับก็
ๆโยกเดี๋ยวโยกเปิดซ้ายดู
ได้
โยกเปิดซ้ายนะครับโอเคโอ้โหอะไรอ่ะเนี่ย
เอานี่เป็นโอก ลูกนี้ลอยเข้าไปเตะข้ามครับ
นี่ไม่เกี่ยวกับนาบรีนะ <laughs> เกี่ยวกับเบอร์แคมป์ล้วนๆนะครับผมเห็นไหมมันก็พอเปิดได้ นะครับผม ยิงเลยละกันโอเค
แล้วเขาก็ยิงเลยครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
เก็บมาก่อนหนึ่งลูกเอาบอลมาอองลีก็คมนะครับแต่มันยิงไม่ค่อยฉลาดเท่านั้นแหละอองลี จากที่ผมเล่นนะ แต่ถามว่ามันคมไหมคมมาก
เทอรี่อองรี
ถ้าแบบ
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
วันไหนมันเข้าแบบยังไงวะ วันไหนมันแบบเปิดร่างก๊อตอ่ะ
โอ้โหครับต่อบอลกันครับ
ก๊อตอองลีไอ้เหี้ยอย่างคม
ยิงแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ
นาบรีกูไปไหนละ วิ่งไปนาบรี กระตุกข้ามหัวมาหนึ่ง อีกหนึ่งไหมโอเค ไป เห็นไหมนาบี้เปิดได้นะครับผมแต่ไม่ได้ ผมไม่ได้ทำรีวิวปีแลนด์ด้วยไง ก็อยากให้ดูปีแลนด์นะครับปีแลนด์แม่งโกงแบบสัสๆเลยอ่ะเปิดบอลอ่ะ
เป็นจังหวะนี้นะครับมีโอกาสเปิดแล้ว
แบบเหมือนแบบเหมือนอะไรวะเหมือนแบ็คแฮมเลย
ลูกนี้ ติดบอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
โหเล่นพันละ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูลูกนี้นะครับ เหมือนลูกนี้โอเค โอ้เห็นไหมก็พอเปิดโค้งอยู่นะ โอเคลูกนี้ไม่น่ามีอะไรผมว่า
จอห์นสโกลส์
เฮ้ยเราเจอกับแมนยูนี่หว่าลืมดูเลย โอเค
เบ็คแฮม
โอเคเอ้ย เอ้ย จะยิงไกลกูอย่างเดียวเลยอย่างนั้นลือ นะครับ ที่ไม่ตัดไฮไลท์ไม่ใช่อะไรไม่รู้จะตัดยังไงนะครับนาบรี มันเป็นปีกนะมันทำยากแต่ถ้าเป็นหน้าเป้ามันก็ทำง่ายนะ ไฮไลท์ประตูอะไรประมาณนี้ นะครับผม เดี๋ยวรอดูผมได้ตัวเด็ดๆมาก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำนะครับหน้าเป้า อย่างโอบาบวก8ลากาบวก8 อะไรประมาณนี้
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
เป็นโอกาสของเขาครับจากลูกมงลูกนี้
โอบาซูเคอร์บวก5เอียนไลท์บวก5อะไรประมาณนี้นะครับ ไป โอ้โห
เบคแคม
แบ็คแคม โอเค
โอซิล
ไอตัวนี้ผมว่าผมชนะได้อยู่ ไป ล้ำมะเนี่ย ไม่น่าล้ำหรอกมั้ง โอ้ล้ำ
เหลื่อมไป
โอ้โห อะไร
เลยกองหลังไปนิดนึงนะครับผมกองหน้า
มาไม่ต้องตัดแล้วนะครับผมก็คือเล่นให้จบไปเลย ไม่น่ายาวเอ้ยนาบี้
บาสเตียนชไวสไตเกอร์
ลูกนี้ได้วะ เอ้ยเอ้ย เห็นไหม ไม่แข็งเท่าไหร่ <laughs> ไม่แข็งเท่าไหร่ แต่ก็แข็งอยู่นิดนึง
เบคแคม
ดีกว่าปีแรกอะ แข็งกว่าปีแรกนะครับ
กาเอลคลิชี
แต่ถ้าเรื่องเปิดก็เหมือนเดิม ปีแรกดีกว่า ดีกว่าหลายเท่าเลยอะ
เวนรูนี่
ดีกว่าหลายเท่า เด้ากว่าหลายทีอะ
เบคแคม
โอเค
เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับอีกเพียงแค่9นาทีสุดท้ายเท่านั้นครับ
นี่กูบุกไม่ได้เลยนะ โอเวอร์มาก็เปิดโกงเหมือนกัน ไปสักลูกไป
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
สักลูกไปน้อง โอเวอร์มา
และลูกนี้เป็นประตูครับ
โอเคครับ เห็นไหมผมก็ชนะมันได้อยู่ ไม่ค่อยจะมีอะไร โอเค มาเปลี่ยนตัว <laughs> วิ่งมาดีใจกับใครวะเนี่ย โพดอส โพดอสกี้ไม่ได้เล่นเลย โพดอสกี้นี่บวก5ก็เก่งแล้วนะ แต่ผมอยากรีวิวบวก8มากกว่า ถ้ามีโอกาสได้เล่นบวก8เดี๋ยวมารีวิว
และได้เป็นประตูที่2ของเขาในเกมนี้แล้วนะครับ
แบบ ยินดีนำเสนอเลยนะ โพดอสกี้นะ
เป็นฝีมือของเขาอย่างแท้จริง
เข้าซ้ายนี่คือแบบไม่ต้องถามหมอนะครับผม
เวลานะครับ เหลือไม่มากแล้วนี่น่าจะเป็นเกมตัดสินชัยชนะนะครับ
ทั้งยิงไกลทั้งปั่นโอ้โห ทีเด็ดเลย
ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับ
โอเค โพดอสกี้นี่ก็คนเยอรมันนะครับแต่ไม่ใช่คนเยอรมันแท้
ได้สวยครับ
โอซิล
คนโปแลนด์นะครับ ย้ายสัญชาติมา ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่ามันไอ้นี่ไง ซากี้อะคนโปแลนด์นะครับ โอเค โอเวอร์มาได้เปิด1ลูก เดี๋ยวโอเวอร์มาบวก5ผมมารีวิว โอเวอร์มาบวก5น่าจะมีคนทำแล้วมั้งโอ้โดนละกู
คริสเตียโนโรนัลโด
เปิดไปได้แล้วก็เป็น
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
<laughs> อะไรวะ กูโม้เยอะไง พอโม้เยอะไอ้สัตว์
ก็ประตูได้นะครับโอ้โหพอเปลี่ยนลงสนามไปต้องบอกว่าเป็น
พอโม้เยอะแม่งโดนเลย
super sub เลยครับ
ดราม่าครับโอ้โหมาเกิดขึ้นในช่วงสำคัญจริงๆครับ
โอเค
โอซิล
โอเค ไป
กาเอลคลิชี
เอ้า ดูมันส่ง โอเค จบที่เสมอแล้วแหละ
ปิเก้
ผมว่า นะครับ ผมไม่เหมือนมารีวิว ถ้าก็ไม่ได้มารีวิวนะ ก็มาเล่นให้ดู นะครับ ผมโอเค ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ Sash Gnabry นะครับ ผมบวก8นะครับ ผมก็รีวิวไม่ค่อยถูกนะ Gnabry เพราะว่ามันไม่ได้เป็นหน้าเป้านะ อย่างที่บอกนะครับ ผมโอเค เดี๋ยวดูลูกยิงไกลสักลูกหนึ่ง ยิงไกลโคตรโกงนะครับ นาบรีเนี่ย ไม่ถึงกับโกงแบบเหมือนกุลิตบัลลักอะไรพวกนี้นะ แต่มันยิงไกลได้อะโอเคครับผมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันก็15 นาทีแล้วนะครับผมโอเคไปละครับผม